หลังจากที่ผมได้ไปลองเล่นมาในหลาย ๆ คลิปนะครับ ผมกล้าการันตีได้เลยครับว่าสกินปืน DBS ที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงหน้านี้ คือสกินปืนที่สวยที่สุดณเวลานี้ของ DBS แล้วครับ มาที่ตัวหนึง ตัวไกลน็อก
มันไม่เข้าเนี่ยแต่มันเข้า
ด้วยความที่ DBS นะครับเป็นปืนยอดฮิตณช่วงเวลานี้นะครับสกินก็เคยออกมาหลายสกินแล้วไม่ว่าจะเป็นระดับสีแดงนะครับที่มีความอลังการแบบเด่นมากๆครับหรือจะเป็นระดับสีชมพูครับที่มีความมุ้งมิ้งบ้างแหละ หรือจะมีแจกฟรีสำหรับซีซั่นก็มีนะครับแต่โดยรวมทั้งหมดแล้วนะครับผมมองว่าสกินนี้ครับที่มาจากกิจกรรม Double Lucky Treasure นะครับเป็นสกินปืนของ DBS ที่ทุกคนควรจับควรจองที่สุดครับด้วยสกินปืนนี้นะครับที่เป็นสกินปืนอัปเกรดครับเราสามารถอัปเกรดไปได้ถึงห้าเลเวลครับและเมื่ออัพมาถึงห้าเลเวลแล้วจุดที่มันแบกที่สุดของสกินปืนนี้เลยก็คือตัวนี้ครับสกินเวลาเรายิงใส่ศัตรูครับมันจะเอฟเฟกต์สีแดงแบบอลังการมากๆแต่ว่าพวก kill feed เอยรูปลักษณ์ขั้นสูงเอยก็ยังเป็นปืนที่ธรรมดาอยู่อย่างที่ผมบอกครับว่ามันแบกจริงๆก็คือเอฟเฟกต์การโจมตีนั่นเองนะครับไม่รู้เลยครับว่าในอนาคตเนี่ยจะมีสกินปืนที่สวยกว่านี้ไหมนะครับแต่ณตอนนี้เวลานี้สกินปืนนี้โดนใจผมที่สุดแล้วนั่นเองนะครับผมเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไง ลองคอมเมนต์มาได้ใต้คลิปนี้เลยนะครับและถ้าเกิดอยากจะสุ่มปืนนี้นะครับก็สามารถไปสุ่มได้ที่เพจวิสาทเลยนะครับตอนนี้มีโปรโมชั่นดีๆอยู่เติมเท่านี้รับรองว่าจะการันตีแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนตัวเนี่ยผมสุ่มประมาณ ห้าพัน ยู ซี นะแต่ถ้าแบบเอาชัวร์ๆเลยก็เติม แปดพัน ยู ซี ไปประมาณ สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ บาท เพียงเท่านั้นก็ได้สกินปืนนี้ไปแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนั่นเองนะครับเอาเลยครับดูถึงตรงนี้แล้วนะครับเหมือนเดิมนะครับกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์มาเหมือนเดิมนะครับและถ้าเกิดอยากเติมเกม พับจี Mobile ราคาถูกขอย้ำอีกครั้งให้ไปเติมที่
นึกถึงร้านเติมเกมต้องวิสาเกมถูกกว่าคุณเติมเองต้องวิสาเกมมีทั้งเว็บเพจไลน์ไปเลยอย่านะมันตอบโคตรไว ไม่ว่าคุณจะเติม PUBG Mobile อาร์ โอ วี Free Fire Valorant ก็ได้ไม่ว่าจะเล่นเกมอะไรก็เติมที่วิสาเกมเติมเร็วตอบไวเติมถูกกว่าใครเติมเงินง่ายๆที่วิสาเกม
มาครับเดี๋ยวเรามาดูในเกมกันดีกว่านะครับว่าปืนนี้พออยู่ในเกมจริงๆจะเป็นยังไงนะครับผมเชิญรับชมกันได้เลยครับ
อุ้ยมียัด
ยานก็ยานยานก็ยาน
เฉยตก
โอ้ปืนจานทำไมปืนจานโคตรแรงแรงกว่ายูบีได้ไงวะเนี่ย
ซ้ำเลยเหรอ นี่ไงโดนรอยนัดเขาให้
ตามเหล็ก
คันลงข้างล่างอ่ะ
ปืนมันแรงมาก
ไม่มีตัว
มี
ปะ
โฟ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 
นอก ลาก
โอ้เชี่ยหมอขวัด
ไม่มีตัว ไปไหนกันแล้วอ่ะ
ประตู
มีคนอยู่ข้างใน
มาอยู่ชั้นบนนะ
นี่มันอยู่ชั้นล่าง
ผมอยู่ชั้นบน มาอยู่บันได
มันชั้นบนมันขึ้นไปชั้นบน น็อกหนึ่ง
Help!
ฮะ น็อกหนึ่งบนสองอะไรวะ จับตัวหนึ่งมันจับอ่ามันจับสอง ตัว
Watch out!
ล้มสองมันล้มสอง เอ๊ะแล้วบนทำไมมี
บนไม่น็อก
ลงมาละ ลงมาแล้วลงมาแล้วข้างหน้า
ถือปืนถือปืน
Help!
ซ้ำก่อนภูมิมันรายงานเพื่อน พยายามจะเล่นขวา อยู่ชั้นล่างนะ ระวังนะพี่ไม่ตามพี่ไม่ตามแป๊บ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 
อืมอืมอืม
พี่เข้าพี่เข้าพี่เข้าอ้า
Help!
เชี่ย
โลมากภู หลบไปหลบไปหลบไป
มาปั๊มยา
โอเค
Marked a location.
มีขาแล้ว
ขึ้นชั้นสองขึ้นชั้นสอง
เชิงหนาชิบหาย
เข้าใจแจ่มแจ้ง
อืม เฮ้ย
ก็ถามหนูทำไมว่าตรงหนูมีคนไหมแล้วพี่ก็ไปลงตรงนู้น
ของจริง
ไอ้บ้า
มีรถมา
เข้าไปข้างในแล้ว
เว้ยเดินแบบนี้เหรอ
พี่หลบมาแล้วนะพี่หลบมาแล้วนะ กี่ตัว
สองตัว
ซ้ำไปหนึ่งเลยใช่ปะ
ตายไปแล้วตัวหนึ่งซ้ำแล้วหนึ่งใช่ยังเหลืออีกตัวหนึ่ง
โฟก
โอ้โหอะ เหมือน เหมือน มุมมันไม่เข้าหรอกแต่มันเข้าไปไม่ถึง ผม มีสองกรณีย้ายไปเล่นในแพดไม่ก็เลิกเล่นเกมนี้แม่งจะ
โอ้โห
ไหนตรงไหน
นี่คุณไม่เชื่อผมเหรอครับ หืม
ฮะ
ไม่เชื่อคุณครับ
ผมได้ยินเสียงสไน
What ที่ไหนเนาะ
แถวที่ไม่รู้ว่าผมได้เสียงประมาณโซนซ้าย
นี่
อ๋อ
นั่นฟังอะไรตรงนั้นอะไร
เก็บได้ใช่ไหม มันบินมันเป็นมันบินอยู่
เป็น เป็นแมงวี
หกวิ
ตรงไหนอีกอ่ะตรงข้างล่างใช่ไหมยังอยู่ข้างหน้าอยู่ใช่ไหม
วิ่งอยู่โฟก เบาๆเบาๆ อุ้ยอยู่ไหนวะอ๋อเห็นละ โฟกมันเบามากโฟก มันไม่มันไม่ควรเป็นอย่างนั้นโฟกกูเคยลองแล้ว มัน
มันไม่ควรมีแอนิเมชันที่นานขนาด
ใช่ มีวิธีอยู่สมมติว่าเราเราฟันพลาดเรากดกระโดดข้ามอ้าว
อุ้ย อ้าว
โทษทีไอ้น้องเหลี่ยมมึงกับเหลี่ยมกูมันต่างกันเยอะ เฮ้ยมีคนลงยัดเอ่อ
แวร์ล่ะแวร์แวร์
สามตัวโฟกฝั่งขวาอีกตัวหนึ่ง เอารถเอารถคนหนึ่ง นั่นแหละ
ลงลงรถลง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 
สวย สามหนึ่งตรงนี้ตัวหนึ่งแล้วก็บ้านนี้ตัวหนึ่ง สองมาร์กเลย
ตรงไหนตัวหนึ่งนะ
นี่กับนี่ เรามาช่วยผม
เออมันนิ่งกันนะ โอ้ย
ถือปืนกลนะโอ้ยกระตุกมากโอ้ย เฮ้ย
กระตุกทุกทีที่แปลงร่างบอกเลย
พี่ปาระเบิดพี่ปาระเบิดพี่ปาระเบิด
ผมออกก่อน
พี่ปาระเบิดนะโฟกไม่ไม่ไม่ได้ครบ
ได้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 
เนาะ อยู่ในตึก
เห็นเสียง
รถมาพี่
ที่ แป ลก
buggy buggy buggy
มาร์ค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 
ถนนถนน ข้างหนูข้างหนูริมรั้วริมรั้ว นี้
Watch out!
รถไหนวะ
ๆอ๋อเห็นแล้ว
นี่นี่
เห็นบักกี้แต่ไม่เห็นคน
อ๋อสับสนสองคน
เห็น บักกี้
มันจอดปะมันวิ่งอยู่วิ่งอยู่ออน
จอด
Watch out!
มีอีกมีอีก
อุ้ย คนละตี้กัน หน้าพี่ตัวหนึ่ง น้องหนึ่ง ตัวไกลน็อก แล้วตัวไหนอีกอะ
หมด
ไอตัวนั้นอันนี้แล้วนะไอตัวรถมาใหม่อะ
มัน
ตัวไกลยังน็อกอยู่
Watch out!
ไม่แน่ใจ
อุ๊ย อยาก
วะ
ถูกมาก
คุณเป็นใครครับเนี่ย
ตัวหน้าตัวน้อง
บู
ติดเองเพราะว่าเน็ต
เฮ้ยข้างล่างมีคนนะ
เราแต่มันกาก เฮ้ยมันนัวกันอยู่
ข้างหน้ามีข้างทางอีกของเป็นหมาเป็นหมาแล้วไม่งูเป็นหมา
นัวมันนัว
ข้างล่างมีคนครับ
เป็นหมาโง่
นัวมันนัว
เฮ้ยพี่เจอ อุ้ยเต็มเลย
แป๊บหนึ่งคือ
โอ้โหกระตุกจัดเลยพี่
แป๊บหนึ่ง ผมกำลังบิน
น็อกหนึ่ง น็อกสอง
ผมบินมาแล้ว
ตัวไกลเจ็บโดนไปสองเม็ดมีรถขับไปทิ่ม มันจะไปชุบเพื่อน พกพกล็อกตัวไกลพี่ พี่ยิงตัวนี้ก่อน
ได้
แล้วตัวไกลอยู่ไหนอ่ะ
น็อก ตัวไกลหลังต้นไม้ ตัวไกลตาย
ใช่
เย่
จริงครับ
เห็นละ
มานี่มังกรเหรอ
Watch out!
โดนแต่ม้า มันยิงกันอ่ะมันไฟกัน
เสียงอะไรอ่ะ
เฮ้ยเสียงรถมาเหรอเอ้ยรถรถถัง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 
เสียงใช่ใช่รถไอ้สะเทินบกสะเทินน้ำเลยพี่น่ะคว่ำ ไม่คว่ำ
ยิงได้ปะยิงระเบิดได้ปะ
มันคว่ำนี่
บึ้ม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  ตัดออก
อุ้ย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  บนเขาบนเขา
โอ้ย วันนี้ไม่มา นั้นซ้ำใช่ไหม
มีคนบนเขา
ทำทำทำ
อืมไปปลูกเอง
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหตัวตำแหน่งเฉยเลย
ไปไอไอว
จะเดินน้ำจะเดินบกนี่
ยิงยิงยิงตรงตรงไหนให้หน่อยได้ปะสองตัว
อืม
Watch out!
ไม่ได้
ใช่เนาะ
โอเคโอเค แฟนเป็นหมาออก
ฝั่งเอมีนะพี่ เป็นมีมีตัว
แฟนเป็นหมาก็หวานโจรสิครับคุณก็จะไม่ทำอะไรไม่ได้นอกจากวิ่ง นี่ไงล่ะกลับล่างก็กลายตายอยู่ดีมันช้ามันช้า
อืม
ตัดออกหนึ่งตัวเฮ้ย
พี่เบอร์สี่มีกี่ตัว หกมาครับ
ตรงนี้น็อกอีก ตรงนี้ยังไม่ตายหมดนะตรงนี้ยังน็อกอยู่สาม ยังไม่หมดอ่ะ พี่กระสุนหมดละ
ไปไป
ต้องหากระสุนเพิ่ม
ไปไป
กระสุนเพิ่มแป๊บ
ยิงได้ครับกาวมันรู้สึกถึกคือ
เฮ้ยในบ้าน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 
Marked a location.
ยิงกันอยู่
ได้ได้อยู่
ตัวเดียวตัวสุดท้ายในบ้านนั่นแหละ ผมพี่ขอได้ไหมเฮ้ย
สามชั้นเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวติด แกจบแล้วเพื่อน แกจบแล้วเพื่อน
สวย
Yeah
Victory belongs to us.
เก่งมากครับเก่งมากครับทุกคนเก่งมากครับ
สวยมาก
ไม่อยากเต้นเลยอะถ้าเต้นติดลิขสิทธิ์ <laughs> ไม่เต้นไม่เต้นรณรงค์ไม่เต้นถ้าเต้นนี้ครับผมทุกคน โอ้